สวัสดีครับชาว BadnessGamer ท่านอยู่ผม gongza ครับวันนี้ในเกม Overwatch 2 อีกแล้วนะครับวันนี้จะพูดในตัวของตัวละครใหม่ครับมาวก้านะครับมาวก้าชนะทางแพ้ทางตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของ comp ที่น่าเล่นของมาวก้ามีอะไรที่น่าเล่นบ้างนะครับวันนี้จะมาพูดคุยแล้วก็มาวิเคราะห์กันก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง2แบบนะครับแบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ มาครับผมมาพูดคุยในส่วนของ gameplay ในส่วนของมาวก้าซะหน่อยมาวก้าเป็นตัวละครที่หลังจากที่ผมได้เล่นมาหลายๆเกมแล้วก็รู้สึกเลยว่าตัวละครตัวนี้เป็นแท้งสไตล์ถ้าเอาเทียบกับตัวอื่นแล้วกันเป็นแท้งที่เทียบกับตัวอื่นเนี่ยจะออกไปทางโรดฮอก ไปทางรามาตา อะไรประมาณนี้คือเป็นแท้งที่ต้องลุยเข้าไปหาศัตรูโอริสาอะไรแบบนี้เป็นหลักนะครับไม่ใช่แท้งยิงระยะไกลคือยิงระยะไกลได้แต่ว่าถ้าระยะใกล้เนี่ยจะทำ damage ได้เยอะมากๆนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะที่ความเป็นแบบนี้ทำให้ ในส่วนของมาวก้าเนี่ยถ้าแนะนำ บุกเข้าไปได้แนะนำให้บุกเข้าไปแต่ว่าจริงๆมาวก้าไม่ใช่ตัวละครที่คุณจะต้องเข้าไปใกล้ตลอดเวลานะคือปืนของเขาเนี่ยคลิกซ้ายมันจะเป็นยิงเพื่อให้มันติดไฟใช่ไหม ซึ่ง damage ก็เท่าที่ดูว่ามันเท่ากันปะ ไม่มั่นใจแต่ว่า ปืนเนี่ยสามารถยิงระยะไกลได้ แม้ว่ามันจะกระจายนิดหน่อยแต่ถามว่าเนี่ยถ้ายิงระยะไกลประมาณเนี้ยคุณสามารถสแปมได้นานมากแถมกระสุนที่มีเยอะมากๆกดไปเลยครับ คุณไม่ต้องกลัวเลยคือคุณเดินยิงได้สบายมากระยะยิงประมาณสัก20 เมตรเป็นต้นไปก็ยังยิงได้อยู่ นะฮะก็ ไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้เสมอไปสำหรับผมการเข้าบุกนะมันเป็นสิ่งที่เข้าเพื่อคิวนะครับถ้าคุณมั่นใจว่า คุณคิวได้เนี่ยอ่ะคุณเข้าไปกระแทกอะไรแบบนี้แล้วก็คลิกซ้ายคลิกขวาพร้อมกันหรือว่าคลิกซ้ายอยู่แล้วคลิกขวากดอะไรอย่างนี้ได้อยู่นะครับคือถ้าในระยะถ้าประมาณสัก10 เมตรเนี่ยถ้าประมาณสัก10 เมตรนะควรจะคลิกขวาแบบนี้ไม่ควรคลิกพร้อมกันแต่ถ้า5 เมตรต่ำกว่า5 เมตรเนี่ยคลิกซ้ายคลิกขวาพร้อมกันได้เลยโอกาสตายสูงมาก แต่ถ้าเดินเดินเล่นอยู่ก็แนะนำยิงระยะไกลไปก่อนคือยิงได้แหละอาจจะเบาหน่อยแต่ถามว่ายิงได้ไหมก็ได้ในระดับหนึ่ง ตอดกันไปเพราะกระสุนมันเยอะนะครับ ดังนั้นการตัวละครตัวนี้ตัวใหญ่นะครับที่ผมพูดไปทำให้ตัวละครตัวนี้เป็นเป้าที่ค่อนข้างใหญ่มากถ้าเทียบกับไรฮาร์ด นี่ฮะ ตัวละครเนี่ยตัวพอๆกับไลฮาร์ดเลย นะครับแทบจะไม่ต่างกันแต่ไลฮาร์ดมีอะไรครับไลฮาร์ดมีโล่ แต่มาวก้าไม่มีโล่นะครับทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสโดนยิงก่อนตั้งแต่ระยะไกลๆได้ง่ายมากๆนะครับแม้ว่าบางคนจะบอกว่าเฮ้ยหัวมันเล็กนะจริงๆไลฮาร์ดก็หัวเล็กนะถ้าเทียบกันเลย ตัวใหญ่มากแต่หัวเล็กนะครับมาวก้าก็เป็นตัวละครที่แบบนั้นเหมือนกันนะครับดังนั้น การเล่นมาวก้านะครับจะต้องรักษาชีวิตตัวเองให้ดีมากๆนะครับจะเดินมั่วแบบเดินใส่แบบไม่สนใจทีมอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่มีโล่แม้ว่าจะมี skill ในส่วนของ Cardiac Overdrive นะครับที่สามารถกดใช้แล้ว เพิ่มเลือดตัวเองได้คือกดใช้แล้วยิงใช่ไหมเนี่ยเพิ่มร่วมทีมสามารถอยู่ใกล้เคียงสามารถความเสียหายลดลงแล้วก็ heal มาสร้างความเสียหายก็คือถ้าเกิดเราเลือดหายเนี่ยเราสามารถ กดใช้อันนี้เพื่อที่จะเพิ่ม heal ตัวเองแถมยังมีในส่วนของ passive นะครับ Berserker ได้รับพลังชั่วคราวที่เป็นเลือดเขียวนะครับก็คือถ้ายิง critical หรือว่ายิงติดหัวนั่นเองนะครับก็เป็นอะไรที่อ่ะเข้าใจได้แต่ที่ผมบอกมันไม่ใช่ตัวละครที่คุณจะเดินเข้าไปมั่วๆเดินเข้าไปใส่เพราะว่าต่อให้เขามี skill เอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย skill เนี้ยเอาตัวรอดได้แหละแต่ว่าตัวมันใหญ่ตอนวิ่งหนียังไงก็โดนยิงนะครับเพราะว่าหลายๆจังหวะผมเล่นเนี่ยคือถ้าเลือดต่ำกว่าครึ่งหนึ่งแล้วถ้าคุณ skill Cardiac Overdrive เนี่ย cooldown นะโอกาสตายคุณสูงมากถ้าไม่มีเพื่อน heal นะฮะยิ่งมีเพื่อน heal บางทีไม่ทันด้วยซ้ำนะครับคือมันต้องใช้ combo ด้วยกันดังนั้นนะครับหลายตัวละครที่จัดการ ในส่วนของมาวก้าได้เนี่ยมีเยอะมาก มาพูดในส่วนของ ชนะทางแพ้ทางก่อน มาวก้าในส่วนของแท้งนะครับถ้าเอาผมดูเนี่ยตัวที่ชนะทางแบบชนะจัดๆเลยนะ ถ้าเกิดเข้าระยะประชิดได้นะครับอย่างไรฮาร์ดก็ถือว่าสู้ได้เพราะไรฮาร์ดต้องตีแต่เรื่อง damage ระยะใกล้ยังไงมาวก้าแรงกว่า ดูมฟิตก็จัดการได้นะครับจัดการได้ดีเลยแถมการ skill ต่างๆการแบบ skill knockback อะไรต่างๆของดูมฟิตได้ดีว่าคือแท้งตัวไหนตัวใหญ่ๆจะจัดการได้ง่ายมาก JQ ก็สู้ยากอยู่สำหรับผมไม่ได้ชนะทางขนาดนั้นคือ JQ ก็สามารถฟันเราได้แล้วก็สามารถฮิวตัวเองได้ก็ต้องมาดูกันว่าใครจะแม่นกว่ากัน รามาตาสู้ได้ไหม สำหรับผม ถ้ายิงกันตรง 1-1 ผมว่าสู้ได้ เท่าที่ผมดูอะ มาวก้าเป็นตัวละครเป็นแท้งที่สามารถจัดการแท้งได้เกือบทุกตัวเลยนะ อยู่ที่ step คนเล่นเนี่ยแฮมมอนก็จัดการได้ถ้ายิงแบบยืนยิงวัดกันนะแต่ว่าแฮมมอนคงไม่มีใครมายืนวัดกันหรอก วินสตันนี่ก็สบายครับด้วยความที่คลิกขวาคลิกซ้ายอ่ะของมาวก้ามันเป็น feeling คล้ายๆกับ เหมือน Wrecking Ball ที่ยิงพร้อมกันแต่ว่าแรงกว่านะครับดังนั้น ผมว่าแท้งเนี่ย ถ้าเอาแบบ 1-1 ทุกตัวนะเอาชนะทางไปทางแบบ 1-1 ทุกตัวไม่มีตัวละครอื่นมาสู้นะผมค่อนข้างมั่นใจว่าแล้วถ้า skill ครบนะ มาวก้าน่าจะชนะแทงทุกตัว สำหรับผมเลยนะสำหรับผมเลยนะ คือถ้า step เท่ากันทุกอย่างเท่ากันหมดอะแล้วยิงวัดกันอะผมว่ามาวก้าฆ่าได้ทุกตัว เพราะว่า damage มันแรงมากแถมมี skill ในการ heal ตัวเองอีกต่อให้ดีว่ามาแบบยืน defense matrix รับแต่ก็เท่านั้นนะฮะ <laughs> มันแป๊บเดียวเผื่อจะบินหนีก็โดนมาวก้ายิงอีกนะฮะตัวอื่นก็สู้ได้หมดแต่ก็ขึ้นอยู่กับ skill play ของผู้เล่นด้วยนะครับแต่ถามว่าแท้งเนี่ยมาวก้าจัดการได้เกือบหมดไหมเกือบหมด ค่อนข้างเกือบหมดจริงๆเท่าที่ดูแพ้ทางอะไรเหรอถ้าเอาแทงนะสำหรับผมแพ้ทางอะไรผมว่า โอริสาสู้ได้อยู่โอริสาสู้ได้เพราะว่าโอริสายิงระยะไกลกว่า เมาก้านะครับสามารถยิงจังหวะได้หมุน skill ได้คลิกขวา stun ได้ปา Javelin อะไรอย่างนี้ก็ ถ้าสู้ได้ในระดับหนึ่งผมว่าโอริสาสู้ได้ ซาเลียสู้ได้ไหมสู้ได้ ซาเลียสู้ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับฝีมือคนเล่นละแต่ถามว่าถ้าเอา Energy สู้เนี่ยแล้วเมาก้ายิงจน Energy เต็มผมว่า Energy ซาเลียน่าจะแรงกว่านะครับใน damage แต่ว่ามันก็พูดยากขึ้นอยู่กับระยะด้วย ซิกมารักษาระยะสู้ได้ครับ ไลฮาร์ดเข้าไปตีระยะใกล้ตายแน่นอนถ้ากลางโล่ไม่ดีทีมฮิวไม่ดีตายฮะ เท่าที่ผมดูมันค่อนข้างชนะเกือบทุกตัวนะในส่วนของแท้งอ่ะ มาในส่วนของตัว damage บ้างตัว damage เป็นอีกในส่วนของตัวละครที่มีหลายตัวที่ชนะทาง เมาก้าเยอะมากเท่าที่ผมเล่นมาคือเจอมาแล้วนะครับแต่บอกไว้ก่อนเมาก้าตัวละครที่ตัวใหญ่ ตัว DPS ตัวไหนก็ยิงได้ไม่ต้องห่วงเลยทุกตัวยิงได้หมดยิงง่ายยิงง่ายมากเพราะตัวละครมันใหญ่เท่าพอๆกับไรฮาร์ดเลย จังแรดอะไรพวกนี้นี่ผมเอาแค่ตัวที่มันชนะทางนะที่มั่นใจว่าชนะทางแน่นอน บัชชั่นครับบัชชั่นชนะทาง เมาก้าแบบ 100% มากยิ่งตอนเป็นในส่วนของร่างป้อมเนี่ย ยิ่งส่วนไปร่างอะไรนะ แอสซอลเนี่ยตอนล่างเนี่ยแล้วยิงเมาก้าผมบอกเลยเมาก้าก็เมาก้าเหอะ ยิงสู้ไม่ทัน ยิงสู้ไม่ทันแน่นอนแถมระยะเนี่ย มันเป็นตัวละครมันประมาณไรฮาร์ดเนี่ยพอๆกับไรฮาร์ดเลยเนี่ย ตอนเป็นแอสซอลอ่ะแล้วยิงอ่ะ เนี่ยแป๊บเดียวตาย แป๊บเดียวตายจริงๆแต่ยังไงในส่วนของ บัชชั่นเป็นตัวละครที่เอาไว้จัดการแท้งอยู่ละนะครับยิ่งแท้งไม่มีโล่เนี่ย ตายแป๊บเดียวตายเมาก้าบอกเลยว่าเศร้านะครับตอนเนี้ยจะ anti ในส่วนของเมาก้าดีมาก ตัวอื่นริปเปอร์อันนี้ก็ตามนั้นฮะ มันจัดการได้อยู่แล้วริปเปอร์นี่ไม่ต้องคิดเยอะเลย ส่วนตัวอื่น ขึ้นอยู่กับคนเล่นแล้วกันนะครับแต่ว่าจะชัดเจนคือ2ตัวนี้ที่ยิงแบบ ปืดปาดปืดปาดนะฮะส่วนตัวอื่นก็อยู่กับความแม่นฮันโซพวกตัว sniper ยิงได้นะแต่ว่าคือถ้ายิงวัดกันอ่ะยังไงพวก sniper สู้ได้แล้วเพราะ sniper ยิงไกลกว่าเมาก้ามันยิงไกลมากไม่ได้นะครับ ส่วนตัวอื่นที่ต้องเข้าระยะประชิดเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือคนเล่น โซเจอร์นี่ก็เล่นได้นะยิงสู้เมาก้าก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขาโดนเข้าใกล้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าที่ผมดูบางจังหวะเนี่ยคือโซเจอร์มันไม่ใช่ตัวละครที่เข้าไปใกล้ขนาดนั้นอยู่ละคือตัวยิงระยะกลางหลายๆตัวจะสู้เมาก้าได้หมดขอแค่ยิงระยะกลางเป็นหลักถ้าเป็นตัวยิงระยะใกล้แบบ เทรเซอร์ ซิมเมต้า อะไรแบบนี้ที่ต้องเข้าไปสู้ระยะใกล้ก็ต้องใช้ฝีมือสู้กันพอสมควรแต่ถ้าเอาแบบชนะทางแน่นอนก็คือตัวยิงระยะกลางเนี่ยค่อนข้างจะชนะหมด แอชอะไรเงี้ยถ้าไม่โดนบุกเข้ามานะแอชโซเจอร์โซเจน แคสซิดี้ก็ได้นะ แต่ถ้าโดนบุกเข้ามาก็โอกาสรอดก็ค่อนข้างน้อย นี่คือตัวหลักๆที่ชนะนะ ชนะแล้วก็แพ้ ซึ่งแพ้ไปเลยก็ที่ผมบอกไปแล้วนะครับตัวที่ต้องสู้ระยะใกล้อย่างซัมบ้าอย่างเงี้ย ถ้า hack ไม่ถูกจังหวะโดนสวนอะไรก็ตายเหมือนกัน support อ่ะ support นี่ตัวชนะทางก็เหมือนเลย เหมือนเลย เหมือนกันเป๊ะๆอันนาครับ เป็นตัว support ที่ชนะทางในส่วนของเมาก้ามากๆ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเมาก้ามี skill ในการ boost ตัวเองเพื่อเพิ่ม heal แล้วก็ heal ตัวเองได้ ดังนั้นไม่ยากครับ จบแค่นี้เองครับ Biotic Grenade คือจบเลย เมาก้าก็จะค่อนข้างแพ้ Biotic Grenade มากๆนะครับ ก็ feeling เหมือนอะไรนะ Roadhog feeling เหมือน Roadhog แหละที่แบบว่าถ้าเกิดคุณ heal ไม่ได้ โอกาสตายคุณก็สูง คือต่อให้คุณมี skill heal ตัวเองได้ แต่ถ้าคุณ heal ไม่ได้ โอกาสตายคุณก็สูงมากนะครับ อันนาเป็นตัวที่ของขยาดเลยของเมาก้า เพราะเมาก้าเจอทีแล้วโดน Biotic Grenade แล้วนะแป๊บเดียวก็ตาย เพราะมันอย่าลืมนะครับว่าเลือดของเมาก้าเป็นเลือด pure ๆ ไม่ได้มีเกราะนะครับ ไม่ได้มีเกราะอะไรเลย ไม่ได้มีเกราะส้ม ไม่ได้มีเกราะฟ้านะครับ ก็เป็นฮีโร่ที่ทุกอย่าง damage ที่ยิงโดนรับมาเนี่ย รับเต็มๆ ไม่มีการลด damage เลยทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นก็อันนาถึงตัวที่สบายมากๆ ส่วนตัวอื่น เอาตัวที่ชนะทางอีก เซนเซนเป็นอีกตัวที่ชนะทาง คือเซนมันเป็นตัวละครมันเป็น support ที่สามารถทำให้เพื่อนทำ damage กับตัวละครตัวใดตัวหนึ่งได้ ดังนั้นการที่เซนยาต้า Discord การที่เซนยาต้า Discord ปุ๊บ แล้วคุณยิงเอง 5 นัดแตก ยิงหัว 5 นัดแตกถ้ายิงตัว Discord 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 นัด ก็ถือว่าแรง ซึ่งปกติผมเชื่อว่าถ้าสมมติคุณ Discord ได้ คุณคลิกขวา คลิกขวาค้างแล้วกด โชโชโชเร็วกว่าไหม เห็นไหม damage มันรับเต็มๆ นี่คือข้อเสียของมาวก้า คุณสามารถยิง damage เต็มๆ ใส่มาวก้าเลย เพราะมาวก้าไม่มีเกราะอะไรเลยนะครับ นี่คือชัดเจน ตัว damage แรงๆนะชัดเจนมาก บัพติสบัพติสก็สู้ได้ Immortality เอ้ยไม่ใช่ Immortality M Matrix จัดการได้สบาย ถ้าได้เปิดนะ ผมบอกเลยว่าเมาก้าคือขนมเลยฮะ เพราะว่าคุณจะไม่มี skill ในการ save ตัวเองเลย ต้องยิงสู้เมาก้าเป็นตัวละครที่ต้องยิงสู้นะครับ ส่วนตัว support อื่นๆ ก็อยู่ที่คนเล่น แต่ถ้าเอาแพ้ทางเลยอามอยล่าแพ้ทาง เพราะดูดสู้ไม่ได้ แถมต้องมาดูดระยะใกล้ โดนเมาก้าสวนแน่นอน อันนี้ไม่ต้องห่วง มอยล่าตายแน่นะ ถ้าระยะใกล้นี่คือไม่รอดแน่ คิริโกะก็สู้ได้ในระยะกลางๆ ยิงไกลๆได้ มี protection ซูซู มี swift step ที่สามารถไปหาเพื่อนได้ อิลาริขึ้นอยู่กับความแม่นยำอย่างพิกิตอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ skill play นะ ใคร skill ดีกว่าผมว่าชนะไป แต่เท่าที่ผมดูผมว่าเมาก้ามีโอกาสชนะเยอะกว่าเนาะถ้าวิกิตไม่ได้ rally ที่ ultimate แล้วสามารถ stun ได้นะครับลูโอไม่ต้องคิดเยอะ step ไม่ดีตายแน่นอนไลวีเวอร์ถ้าไม่มี skill Regeneration Dash ก็จบเมอร์ซี่ขึ้นอยู่กับคนเล่นนะครับว่า step ใครเดียวกันเนาะอิลารีก็ตามนั้นนะเท่าที่ผมดูก็ประมาณนี้ครับมาพูดในส่วนของ comp นี่หว่า comp อะไรที่น่าเล่นกับเมากา ในส่วนของมาวกาเป็นตัวละครที่การทำ damage ของเขาคือการเข้าใส่ กระโดดใส่ปุ๊บ ระยะประชิด อะไรอย่างนี้นะครับดังนั้น comp ต่างๆของเขาที่ควรเล่นนะสำหรับผมเอา comp ที่ผมว่าโอเคเลยนะครับ บัชชั่น มาวก้า บัชชั่นตอนนี้บัชชั่นโหดอยู่ มาวก้าบัชชั่นแล้วก็เหมยก็ได้นะวางกำแพงอะไรอย่างนี้เพื่อให้ศัตรูเนี่ยเสีย position หรือว่าไม่ให้ศัตรูโดน heal ได้อะไรเงี้ย เป็น comp ที่ผมว่าน่ากลัว ได้อยู่ส่วน support ก็ เซนนานา ก็ได้เซนนานาก็ได้นะครับ เซนนาโอเคเซนยาต้าก็ ไอ้นี่ damage ไปหรือว่าเซนเมอร์ซี่ได้ไหมไม่น่าได้แต่เมอร์ซี่ก็ pocket อะไรอย่างงี้เมอร์ซี่ก็ pocket ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับลองไปปรับดูแต่ถามว่าถ้าเป็นเมอร์ซี่ก็อาจจะ heal น้อยหน่อยแต่ว่าอย่าลืมว่าเมาก้ามี skill ในส่วนของทำให้เพื่อน heal ได้อ่ะก็ control กันดีๆเพราะถ้าได้เมอร์ซี่มาเมาก้าก็จะ damage เยอะขึ้นนะครับ boost damage ให้เมาก้ากำแพงเหมือนกันแล้วก็ลุยเข้าไปอะไรอย่างงี้ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่ง comp ที่น่าเล่นนะครับอันนี้ comp แรกที่ผมคิดได้ เอา comp อื่น เอา comp แบบทำ damage ระยะไกลก็ เมาก้าใช่ไหม ตัว damage ผมว่าแอชเพราะว่าระเบิดไฟของแอชเนี่ยแอชมีระเบิดไฟเป็นตัวเดียวที่มีระเบิดไฟ ทำให้ติดไฟนะดังนั้นเมาก้าสามารถยิงติด cri ได้ตรงนี้ก็สามารถ support เป็น damage ที่สามารถ support damage ให้เมาก้าได้งงไหมไม่งงนะครับผม แอชหนึ่งตัวอะไรแบบนี้ส่วนตัว damage ตัวอื่นก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นแล้วกันในทีมว่าเล่นตัวไหนดีแต่ถ้ามีแอชมาด้วยก็ทำให้เพิ่ม ความสามารถให้เมาก้ามากขึ้น ส่วน damage ก็แล้วแต่เรานะครับส่วน support ที่จริงเกมนี้มันไม่มีอะไรตายตัวอยู่แล้วนะครับก็ support ก็จะเป็นเดิมๆก็ได้ซึ่ง support ผมว่าถ้า co กับเซนยัตต้าไปได้อะผมว่าโอเคแล้วก็เอาตัว heal แรงๆไปตัวหนึ่งนะครับเซนยัตต้าบัพติสก็ได้เพื่อเพิ่ม boost damage ให้ เมากาอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่อะถ้าจะเล่น comp ของที่มีเมากาผมแนะนำเล่นตัวละครที่เน้น boost damage ก็ได้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดของ damage เมากาเพราะเมากา damage มันแรงนะครับส่วนตัวอื่นก็ ไปเล่นกันได้นะ support ก็เล่นได้แต่ถ้าแบบเอาตัว heal เบาๆอย่างลูซิโออย่างเงี้ยใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะแต่ลูซิโอมันก็ต้องแบบมีการ calling กันเยอะพอสมควรแต่อย่างพวก เซนยาต้าอานาอะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นต้อง call เยอะมากเท่าลูซิโอเพราะว่าจังหวะเข้าจังหวะออกอะไรอย่างงี้คือขอแค่ปา Biotic Grenade โดนเซนยาต้า Discord แล้วก็เหมยวางกำแพงก็จบแล้ว ก็ support ก็หลักๆให้เป็นอันนาเซนยาต้าเมอร์ซี่นะครับ3ตัวนี้ผมว่าโอเคเล่นกับเมากาดีนะครับเพราะมีทั้ง support damage เพิ่ม heal นู่นนี่นั่น ทำให้ เมากาแสดงประสิทธิภาพเต็มที่นะครับส่วนตัว damage อีกตัวหนึ่งถ้าเป็นแอชถ้า comp แอชเหรอ แอชโซเจอร์ไหมแอชโซเจอร์ก็ได้นะเพราะว่าโซเจอร์ก็มี heal ด้วยแล้วก็ยิงระยะกลางระยะกลางระยะใกล้ได้มี grenade ใช่ไหม Elite Rocket grenade เฉย Elite Rocket ที่สามารถช่วยได้อะไรอย่างงี้ก็ลองไป combo กันได้ หรือว่าจะเป็นแอชเหมยแอชเหมยก็โอเค กันปาไฟแล้วก็เมาก้าเข้าไปลุยอย่างงี้ก็ได้นะครับ ส่วนตัวอื่นก็ ลองไปเล่นกันดู แต่ถ้าหลักๆผมแนะนำประมาณนี้แล้วกัน น่าจะเป็น comp ที่เข้าใจง่ายนะครับ ส่วนถ้า comp อื่นที่แบบ advance กว่านี้ก็ต้องไป ศึกษากันแล้วก็เล่นกันเป็นทีมมากขึ้นนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับมาวก้าครับ โดยส่วนตัวยังมั่นใจว่าเป็นแทงที่ รักษาชีวิตตัวเอง ต้องรักษาชีวิตตัวเองพอสมควรเพราะว่าเราต้องเข้าใจไว้ก่อนว่ามาวก้าไม่ใช่ตัวละครที่โดนยิงไม่ใช่ตัวละครที่โดนยิงแบบ ยากนะครับเพราะมันง่ายมากตัวมันใหญ่เนี่ยตัวมันใหญ่มากแป๊บเดียวตายเกราะก็ไม่มีนู่นนั่นก็ไม่มีเอาตัวรอดยากครับวิ่งหนีแต่ต่อให้คุณวิ่งหนีคุณก็โดนยิงตายได้เพราะว่ามันอันนี้มันกันแค่พวก skill CC ต่างๆ มันไม่ได้กัน damage นะครับดังนั้น การเล่นมาวก้า รักษาชีวิตตัวเองไว้ให้ดีครับแล้วก็ comp ที่น่าเล่นก็พูดไปแล้วนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับมาวก้าครับเป็นตัวละครที่ผมว่าน่าสนใจมากในซีซั่น8น่าจะ อาจจะเห็นในการแข่งขันด้วยนะ แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า comp ที่เล่นกันอะ เข้ามือมาวก้าขนาดไหน เพราะมาวก้าเป็นตัวสำหรับผมมันเป็นตัวแทงที่ทำ damage ได้แรงมาก แต่ต้องเข้าระยะใกล้มากๆเหมือนกัน น้องๆ Roadhog อะ feeling เหมือน Roadhog อะฮะโอเค วันนี้มานี้แล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าหากมีข้อมูลแบบพูดผิดพลาดไปขออภัยในที่นี้ด้วยกันไว้เจอกันใหม่ครับผม แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรในส่วนของความเห็นต่างๆคอมเมนต์กันมาได้ผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ